เอาวิธีการทำเห็ดฟางนะครับ อันนี้เมื่อเราเหยียบเป็นก้อนๆแล้วนะครับ ล็อกนี้ก็ใช้สิบสองบล็อกนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือสิบสองก้อนนะครับ แล้วก็ทำซุ้มไม้ไผ่นะครับ ครอบนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาแล้วนะครับขี้วัวนะครับ วันนี้ก็ทำสองแปลงนะครับ ไม่ทำเยอะมากนะครับ ทำเยอะมากเดี๋ยวจะรวยเกินนะครับ ที่ทำแบบพอเพียงแบบ เดินตามสายกลางนะครับ ไม่โลภมากนะครับ พออยู่พอกินก็พอนะครับ ส่วนแปลงเก่าๆก็รื้อออกแล้วก็จะปลูก พืชผักก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องจะเป็น ดินปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ปรับสภาพดินไปในตัวเลยนะครับ อันนี้ฟาร์มเห็ดของพ่อสุภชัย ร้อยศรีนะครับ บ้านโคกกระเพอ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทำอยู่เจ้าเดียวนะครับในหมู่บ้านนี้ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ โปรย ปูนขาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อฆ่าเชื้อรานะครับ ไม่ให้เชื้อราปะปนกับเชื้อเห็ดนะครับ โปรยไปให้ทั่วเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับยังไม่ได้ไปเอามาจากคอกนะครับ นี่ก็ใส่ตอนเช้าก็ได้นะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่เชื้อเห็ดด้วยนะครับ เชื้อเห็ดฟางนะครับโปรยๆใส่ แล้วก็คลุมไว้นะครับ สามวันค่อยตัดใหญ่นะครับ แล้วก็คลุมไว้ ก็จะเริ่มออกดอกนะครับ อ่า แล้วก็คลุมผ้ายางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่ฟางข้างบนอย่างนี้นะครับ ไม่ให้โดนแสงแดดนะครับ ฟางเราก็ใช้งานมาหลาย มาหลายครั้งแล้ว สองครั้งแล้วครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับตามความขยัน วันนี้ก็ได้สองแปลงนะครับเย็นแล้ว โอ้ เลือดระบายนายกเลย เลือดเจ้าตามเวทเจ้า
នោះគមិតមួយមួយមួយ
บะตะกเม็ดเลย
មក តែនេះទៅរួមមកទៅនេះលើទៅ
ให้ ครับแล้วก็คลุมผ้ายางนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งลากผ้ายางมาได้นะครับอยู่ไกล โอ้ยมืดครับ กล้องราคาไหม
ទូទូទៅទៅ អានវាខ្លួនអានោះ
ครับคลุมไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง มืดแล้ว
ងើបទេ
ให้พ่อ
ดึงไปนู่นเลย
ฮะ หน้าจอง
โอ้โหคือแล้ว
ลงไว้ก่อนนะครับ มืดแล้วมองไม่เห็น เดี๋ยวตอนเช้าค่อยเริ่มเริ่มต่อ ก็บ้านนี้เวง โอเตมาตะบงติด
អានោះវាវិញតែតែគ្នាហើយចង់រស័យវាវិញមកវាមកថ្ងៃ
เมน